สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะก็สิพามาเบิงนะคะ นาข้าวนะคะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกมานานะคะ ได้มาเบิงนาว่ามีน้ำหลายบ่นะคะ หลังจากที่ช่วงที่ฝนตกมาในเดือนนี้นะคะ นี่ ข้าวก็กำลังเริ่มงามเลยนะคะ นี่ อยากหว่านปุ๋ยแต่เสียทีปุ๋ยก็แพงโพด <laughs> ก็เลยว่าบอกให้ไปขุดเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ขี้งัวในฟาร์มนะคะ เพราะว่าในฟาร์มก็ถือว่าเป็นปุ๋ยได้เลยนะคะ เพราะว่าเคยเอามาใส่แล้วหว่างปีที่แล้วนะคะ ช่วงก่อน ช่วงปรับหน้าดินนะคะ หม่องใดที่ใส่ฝุ่นคอกนะคะ ก็คือข้าวสิเขียวงามนะคะ นาของเอ๋ยเอ๋ยนะคะ พี่เอ๋ย งามบ่ต่างกันนะคะ งาม ข้าวปีนี้งามอยู่นะคะ แต่มื้อนี้นะคะ นี่เบิ่งกลุ่มฝนก็มาอีกแล้วนี่ บรรยากาศดีเลยนะคะ เบิ่งนะสิพาขี่รถลงไปเบิ่งเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง มาจอบเบิ่งงัวใกล้สิออกลูกนะคะ คาดว่าบ่น่าจะเกิน 1 ถึง 2 มื้อนะคะ ออกแท้แน่นอน เกิดผู้ใดมาหลุดไว้เนาะนี่ นี่นะคะ บ่ได้ย่างมานะคะ เอารถมอไซค์มา มันก็สิยากนิดนึง เดี๋ยวสิพาขี่ไปเบิ่งหม่องทางท่อน้ำไหลนะคะ แต่ว่าหว่าง 2-3 มื้อก่อนก็ไปได้ปุ๋ยมาประมาณสอบหนึ่งนะคะ ใส่ให้มันแบบว่ากะว่าได้ใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อย ก็สิบ่ได้เปลืองปุ๋ยคือปีก่อนๆ แต่ว่าข้าวบางหม่องนะคะ นาบางหม่องคือจั่งทางเข้าไปเมืองสิ บางหม่องเพิ่นก็เห็นเพิ่นดำ เพราะว่าน้ำ บางหม่องน้ำก็สิท่วม ก็สิท่วมนะคะ บางหม่องก็แล้ง ที่ก็ติดๆกันนั่นแหละ แต่ว่าบางหม่องก็แล้ง บางหม่องก็ท่วม น้ำกำลังงามเลย อ้าว อ้าว ตามมาอีกแล้ว นี่นะคะ งามงาม ข้าวปีนี้งามอยู่นะคะ ถ้าฝนบ่ตกแฮงหรือว่าฝนขาดช่วงค่ะ ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าดีนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นนาบ้านนะคะ นาท่งบ่ทันออกไปเบิ่ง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆก็สิกะว่าสิออกไปเบิ่งอยู่นะคะนี่ งาม นี่อีกจักหน่อยก็คือสิใส่เบ็ดได้แล้วก็คือ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ละ ข้าวเฮา อ๋อ พี่จะไปไหน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ มื้อแลงนี่กะว่าก็คือสิตกมาอีกนะคะ นี่ ก็สิพอดีละ ไผบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยก็ไปหาปุ๋ยมาใส่เด้อ ก่อนที่มันสิท่วมก่อน <laughs> พายุกำลังเข้า ข้าวก็กำลังงาม ช่วงนี้ขายงัวออกแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปงัวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวมื้อใดซื้องัวหรือจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ก็พักคอกอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีแต่งัวแม่พันธุ์นะคะ ที่สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิต่อคลิปต่อไปสิถ่ายงัวออกลูกให้เบิ่งนะคะ มาลุ้นกันต่อไปว่าตัวแม่หรือตัวผู้นะคะ แต่ในใจอยากได้ตัวแม่นะคะ เพราะว่าตัวผู้เฮาก็มีหลายแล้ว เฮาอยากได้ตัวแม่เพื่อเป็นแม่พันธุ์ในการออกลูกครั้งต่อไปนะคะ เฮามีกลางน้ำแล้วเฮาก็อยากมีต้นน้ำบ้างนะคะ มีแม่พันธุ์ไปนำ อนาคตต่อๆ ไปนะคะ เฮาสิเลี้ยงแบบขุน เฮาก็สิขุน เลี้ยงในตัวผู้เลยก็บ่ได้ เฮาก็ต้องเลี้ยงตัวแม่ควบคู่กันไปนำนะคะ คนเฮาก็ยืนขาเดียวบ่ได้เนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหลายๆ อย่างไปนำกัน เพื่องัวผู้ลง เฮาก็มีงัวแม่ งัวแม่ถืก เฮาก็มีงัวผู้ งัวเนื้อ งัวขุนจั่งซี้ อ้าว พี่ไปไหนเหรอ พี่ไปไหนเหรอ เฮ้ย ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เหมือนเดิมนะคะ ที่ช่องจันทร์ทิพย์ฟาร์มนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายงัวออกลูกให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ